ขายลูกเท่าไหร่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพระขึ้นเขามาแม่สะเรียงสิพามาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง เห็ด เห็ด
ขายลูกเท่าไหร่ ผมซื้อต่อราคาพี่เขาก็ได้
ตัวนี้ 140
ฮะ
140
140
เราแกจะละที่ค่ะ แต่มาไวรุ่นเนี่ย
เห็ดเผาะครับ เห็ดใหม่ เห็ดใหม่
เก่าไหม
ทานเมื่อโคบอนเหรอ ที่ทานในเซอร์มาคือบ่
มึงเห็ดเผาะ บ้านเราเรียกเห็ดเผาะ มันเริ่มแก่แล้วอะ
แก่แล้ว มัน
แก่แล้ว
เยอะมากครับ
มันเริ่มแก่แล้ว เออ
นี่ตัวนี้อ่อน อ่อน ตัวนี้อ่อน
เยอะอยู่
ดอกเล็กกับอ่อน
ประมาณ 50 50 อ่ะ เนี่ย ตีไปเห็น 50 50
50 50 อ่อน
อ่อนได้หมดมีดอกอ่อนๆ
อ่อน
ทั้งหมดเลย
หลังจากพ้อเห็ดแล้ว <laughs> เดินทางพ้อฝนบัดนี้ พ้อฝนแล้ว สภาพถนนหนทาง จะไปโรงเรียนแม่ก๋อน นักสู้ <laughs> นักสู้เมืองกาฬสินธุ์ <laughs> พุ้นละครับ สุดยอด
สู้ตั๊ว มันได้คบเพื่อนลำบาก เป็นจั่งซี้ล่ะ
ฝนตก หนาตึ๊บ ฝนตก ฝนตก
อุทยานแห่งชาติสาละวิน
นี่อุทยานแห่งชาติสาละวิน มางวดที่แล้วก็พ้อฝน มาที่นี่งวดนี้หนัก ถนนหนทางถืกน้ำเซาะไปหลายครับ นี่คือสบายครับ ตรงนี้คือสบายแล้ว
ทางดีที่สุด
ทางดีที่สุดครับตรงนี้ บรรยากาศมันสวยงาม มืดเลยเด้พี่น้อง มืดแล้ว มืดแล้วครับ ฝั่งนี้คือถนน ถนนฝั่งนี้ ถนนฝั่งนี้จะเป็นหน้าผา ฝั่งนี้จะเป็นหน้าผา เมืองสามหมอก ครับ หลังจากขึ้นมาแล้วพ้อเห็ดเผาะ มันก็หิวข้าว พ้อฝน มาเบิ่งสภาพอากาศพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เมืองสามหมอกแม่นความเพิ่นว่าอีหลี นี่บางหม่องก็สิมีคอนกรีตครับ แบบนี้ เขาเจ้ามาหาเห็ด นะครับ เพิ่นมาหาเห็ด หาซื้อเห็ด <laughs> คนสวย คนสวย
ไปก่อนนะคะ เอาแหมแล้ว อันนี้รถแถวที่สอง ไปก่อนนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ ท่าน ผอ. มารับทีมงานครับ ท่าน ผอ.
ยินดีปรีดามากเลยครับ
อาจารย์สายลุยครับ ครูมิ่ง อันนี้ครูมี่ ครูมี่จะส่งซึงไปให้ผมครับพี่น้องครับ
ช่วยพี่ป๋อง อาจจะเจอมันเจอหมูด้วย
ครูมี่จะบอกผมชอบเสียงพิณ จะส่งซึงไปให้ ผมจะเล่นเป็นไหม
เป็น เป็น
เป็นเนาะ อาจจะลองศึกษาดู ขอบคุณครับครูครับ ตอนนี้หยุดกินข้าวครับ พาพี่น้องเบิ่ง โอ้ มืดแล้วครับ บ่ายโมงกว่า อันนี้มืดแล้ว มางวดนี้ทุลักทุเลคักกว่างวดก่อน บรรยากาศหนาวครับ หนาวเลย หนาวเลย นี่ครับ ทีมงาน จอดพักกินข้าวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีสัญญาณโทรศัพท์ บรรยากาศเป็นตาเห็ดเผาะหลาย นี่คือถือว่าทางนี่คือว่าสุดยอดครับ ดี ดีสุด ผมสิเก็บภาพบรรยากาศงามๆ มาฝากพี่ฝากน้อง FC โลกของเผิ่ง บ๊ายบายครับ นี่ครับ เส้นทางจะเดินไปแม่ก๋อน บรรยากาศกะจิ โอ้ น้องเอ้ย สมแล้วสิเป็นเมืองสามหมอก กมลสูงสุดครับ ครับ อันนี้มาพ้อพี่น้องครับ มาพ้อพี่น้อง อันนี้อะไรครับเนี่ย
เห็ดครับป๋า
เห็ด
เห็ดเผาะ เห็ดถอบ
โอ้ เห็ด บ้านเฮากัน
อันนี้สองถัง อันนี้สองถังเนี่ย
ถังหนึ่งจักโล
ถังละ 4,000 กว่า
เนี่ย
ถังละ 2,000
ถังละ 2,000 อ๋อ ครับ ครับ นี่เห็ด
อันนี้
ท่าน ผอ. กำลังดูเรื่องเห็ด
ไม่สองเม็ด
นี่ครับ หม่องหาเห็ดเขาเจ้า ป่าคือป่าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ป่าจิก ป่าฮัง ก็เป็นตามีเห็ดเผาะเด้ <laughs> นี่ครับ พามาเบิ่ง อันนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติสาละวินครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มสิวินแล้ว เพราะว่ารถขึ้นเขาลงค้อย ตอนนี้รถทีมงานจอดระหว่างทาง พักเครื่องแป๊บหนึ่ง ทาง นี่คือป่า แล้วมันก็พ้อต้นไม้ ก็จอดมา อุปสรรค <laughs> กอไม้ก็ล้มโงยลงมา นี่ดีเป็นกอไผ่ครับ ผอ.อำนวยการผลิต ในรถคันนี้เป็นรถของทางโรงเรียนครับ ที่ไปเอาที่นอน เอาที่นอนมาให้ครับ <laughs> ผอ. เป็นคนค้ำครับ ผอ. เป็นคนค้ำ
ไป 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 ไป
เอาครับ มา มา
วิ่ง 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 วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่ง วิ่งเลย วิ่ง วิ่งเลย วิ่ง วิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลย หาตัว หาตัว หาตัวมาเลย
นี่ครับ นี่ก็สิเป็นทางป่า นี่ครับ ทางเฮาสิลงไป นี่เหวครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคอยู่ครับ แบบนี้โอเค ไปต่อครับพี่น้องครับ ไปต่อ นี่กกไม้ ถ้าฝนตกเพิ่นก็สิสไลด์ลงมา ดินก็สิสไลด์ลงมา ทาง ไปไป เบรกเบรกครับ ตัวนี้ ไม้ไผ่ล้มทับทาง นี่ครับ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถนนหนทางก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้วย สองเฒ่า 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 สองเฒ่า
โอ้ย อย่าว่าเฒ่าเถาะ กูเมื่อยขับรถ สองหนุ่มก็ว่านะ บ่าวหนุ่มเสกกับบ่าวเผิ่ง
หนุ่ม อันนี้ พอละ คือทางถนนข้ามห้วย
ณ บัดนี้เราจะลงลำธารแล้วตัดขึ้นสันดอน
ไม่ลำเรื่องต่อกลอนนะ ถนนก็จะตัดผ่าน
ใช่แน่ คันตัดขึ้นสันดานก็สิลำบากกว่านี้
อึด อึด เอามาชูเฟอร์
คันบ่เอาน้ำมันบ่ออกเด้
บางเทื่อก็เลยหยุดกล้อง ซาว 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 ซาวแนวจับไว้พี่น้อง <laughs> รถมันหัวฟัดหัวเวียง <laughs> อึบ อึบ โอ้โห สายนี้มันจวดจริงๆ โอ้โห <laughs>
ทางใดล่ะเพื่อน
จังหวะ
ใส่ทางรถ
มันบ่ต้องจับ GPS ทางรถกันนาสิ เออ เออ นาอยู่เนี่ย ทางรถ
จะเป็นแปลนๆ ใช่ไหม
เป็นแปลน ทีมงานกำลังตามมาครับ ผมออกหน้าครับ ผมออกหน้า โอ้โห ลงห้วยอีกแล้ว เบาๆ เบาๆ อุ้ย อุ้ย โอ้โห
เราไม่กลัวนะครับ เรากลัวตอ ตอนนั้นมันมีน้ำเลยนะ อันนี้ไม่มี
งา โอ้โห
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ชัวร์
อุ้ย อุ้ย ตอนเป็นเด็กน้อยเฮาเล่นหมากกลิ้ง เล่นหมากกลิ้งล้อเนาะ ระวัง ระวังเพื่อน ระวัง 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 นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นทางขาด ทางขาด ซ้ายไป ไป ไป
ขวาก็ติดต่อ
ขวาติด ขวาก็ติด ซ้ายก็ติด อย่าเบียดมาก อย่าเบียดมาก ขวาไป ขวาไป
มึงเสียรถถลอด มึงเอารถตกเหว
ที่พักผู้โดยสาร
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่รถโดยสารจะผ่านมานะ
โอ้ย รถโดยสารสิมาเนาะพ่อเอ้ย
มาตัว มันมีที่พักรถโดยสาร
นี่มีแต่รถโดยโดยเท่านั้นเนี่ย จั่งใดล่ะบาดนี้ นี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งกัน ไปทางไหนได้ รถดาวมาหรือรถฟรี <laughs> รถดาวมาแต่ว่าฟรีครับ ฟรี ไปเลย เลย ปลอดภัย ปลอดภัย ครับ ทางรถสิมา สะพานไปบ่ได้ <laughs> ลงเคลียร์ทางให้แล้ว ไปต่อ หาลางหม่องเฮาต้องย่างลงไปเบิ่งซะก่อน นี่สะพาน สะพานตัวนั้นข้ามบ่ได้ ก็มาตัวนี้ข้ามได้อยู่
อยู่บ้านเอิ้นสะพานบ่
โอ้
เป็นอยู่บ้านเฮาเอิ้น เขาเอิ้นท่อลอด
ท่อลอด
เออ ท่อลอด
สไลด์
ต่อเป็นลำเลย
ลงมาเป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ย ไปบัด
เอาใส่ละทางเฮาสิไป
ทางคืออวยไปทางนั้น คืออวยไปทางดินแดงๆ
ทาง
แม่นบ่ล่ะ
เออ นี่ล่ะ เลาะไปนี่ล่ะ
นะ โอ้ โอ้
ไม่น่าจะมาเป็น
ฟรีแล้ว ฟรี
ครับ มาแล้วครับ
ไปแล้วครับ จวด จวด เออ ไป
BT50 Pro ไป
ไป น้อง <laughs> บี น้องบีไป น้องบีไป พูด
ลูกไป ขายหน้าขายตา
เด็กบัตรซ่าหาบัตรลือ
เออ ไอ้กะซาเขาก็ลือว่าเฮานี่ล่ะ
เสกกาฬสินธุ์สู้ สิบบันหาซาบันลือ
เป็นไดไป
ว่าเราคือสายลุย
สายลุย
ไอ้เพื่อนลำบากเต็มรูปแบบ <laughs> มาอีกแล้ว เพื่อนลำบากมาอีกแล้ว
เพื่อนลำบากคบกันมาบ่ได้รอดโรงแรมจักเที่ยพี่น้องกันเข้าป่าก็มีแต่หลุมแต่บ่อ
พูดทางเพิ่นก็ได้ ยอมรับเขายอมรับไปเลยขับรถ14 ชั่วโมงบ่ <laughs> สุดยอดสุดยอดว่าที่จริงเมื่อนั้นถ้าเฮาบ่มานี่เฮาจะติดแน่เนาะเพราะว่าสะพานมันขาดเหมือนเนาะ เฮาบ่มานี่ติดแน่นอน
ติด
เฮาก็สิได้นอนอีกคืนนึง
โชคดีตัวเฮามันโสตายเลยพากันมา
ว่าโอ้ข้างทางพี่เนาะ
ทางทางบ่
ข้างทาง สิว่าแนวไหนเนาะบ่ว่าข้างทางอะไรก็รถแล่นก็สิว่าทางก็
ว่ามันทางมันก็คือจัง
สมาธิมีตลอดเด้นี่ขับรถสายนี่
ไอ้ก็พากรรมฐาน
พุ่นน่ะมึงนี่ ทางไว้นะ
ทางขึ้นบ่เฮ้ย
ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น
แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดตัวกันเด้
บ่เสือเด้บ่ติ
ขึ้นก็ขึ้นไป ใส่ละทางเฮ้ย
เออเบิ่งเอาเบิ่งโอ้พูดพูดพูดเห็นแล้วเห็นเห็นอะไรอ่ะ เอา ลงในบัดนี้ ทางไหนนั่นทางไหน
ล่ะเซียว
ทางไหนนี่ ทางไหนล่ะที
ไปทางมันแปดนี่ล่ะ
ทางนี้ ปึ๊บ
อึ๊บ
ทางไหน เห็นบ่น่ะ GP
กวมบ่
พูด
มันแม่นบ่ล่ะ
เขาไปเส้นไหนวะ เหมือนก่อนไปเส้นไหน
เส้นนี้ล่ะพุ่นล่ะหนทางกวมไป
ไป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  ลุยลุยสายลุย ปึ๊บ
ไปลูกไปไป สู้เขาสู้เขา
ตัวนี้บอลโฟวินตัวนี้วันวิน
สู้เขาสู้เขาพอเจ้ามันมักมวน
ทางเขาทางไหนล่ะทาง ป้ายป้ายพี่น้องเบิ่งป้าย โรงเรียนบ้านแม่ก๋อน กี่นาที ถึงไม่รู้ทุกนาทีเราห่วงคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทางครับ ทางลง ไปต่อ ไปต่อ มาทางนี้ห้ามว่าสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้
มีแต่ไปต่อเด้
มีแต่ไปต่อ ถ้าคุณไม่ไปต่อ
เออ
คุณก็หยุดฝัน
เพราะว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ
ถอย
ถอย ถอยก็บ่ได้
กลับรถบ่ได้เลยครับ มานี่
เลี้ยวก็บ่มี มีทางเดียวคือคุณต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ครับ
นี่ครับ ถึงแล้วครับ ขัว ขัว
ขัวบ่เนี่ย
ขัวครับ ขัวซ้ายมันสิตกทาง
เออ นี่ขัวให้เพียวๆ
ขัวขัว ขัว
บ่เห็นโดนแล้วขัวแบบนี้แม่นบ่
ขัวฮ้างกายสะพานเนี่ยเพิ่นว่า
โอ้ ฮ้างจั่งใดใส่เป็นท่อนเลยเด้
ข้างก็จะเป็น
คันบ้านเฮานี่สิเป็นต้นเป้า
ซ้ายขัวขัว เออขัว ขัว อย่าออก
บ้านเพิ่นสิเป็นต้นสักเนาะ
อย่าออกซ้ายข้างหลาย เพราะว่ามัน
เดี๋ยว
หน้าผาเลย
โอ้ย เอียงซ้ายดิ เฮาบ่ได้อยู่ข้างพุ่นเนาะ
นั่นนะครับ เริ่มเห็นผู้คนนะครับ เริ่มเห็นผู้คนแล้ว
ไม่ทักบ่า อาปิชูเปอร์
เอามาชูเปอร์
บัดนี้มันต้องลงได้เฮ้ย
โอ้
เออ กูมาก่อนเขา กูมานำก้นเขา
ไปทางไหนเนาะบัด
ก้นเขาซะดีกว่า ตรงไป
เขาต่อไฟแล้ว
ตรงไป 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 นั่น
เรามาผิดทาง
เราเข้าใจสัญญาณผิด
เรามาผิดทาง ทางต้องไปทางนี้
เอาลงหั่นก็ได้ครับ
อ๋อ ลง <laughs>
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวป๋าครับ ป๋าถอยแล้วป๋าตามรถแม่ก๋อนดีกว่าครับ
ออกไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่าอย่าไปโตนจุดลงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้
อันนี้ไม่ได้ครับ
<laughs> เราจะไปทางนี้ ไม่ได้
เราจำสัญญาณผิด
ถ้าเบี่ยงซ้ายไม่ได้ มันสูงเหรอ
น่าจะลงได้ตรงนั้น
ซ้ายห่าง ซ้ายห่าง เบี่ยงไปซ้ายเลย ถอยอีก ถอยอีก ดูขวา ดูขวาเอง ซ้ายสบายมาก ซ้ายโล่ง ว่ามันสิแล่นขึ้นโคก ว่าได้แท้แล่นลงโน่น โอ้ ธรรมชาติข้างหนทางครับพี่น้อง ธรรมชาติข้างทาง
มันบ่ลงได้หรอบ่ซ้ำนี่
ได้ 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 ลงไปเลย ลงไปเลย
ฟังก่อน ตรงนี้ละ
อ่ะ ลงไป ติดแล้วครับ ไม่ติดยังไงก็วิ่งลงมาในห้วยคักๆ เนาะ
มันต้องขึ้นนี่บ่ โอ้ย
โรงเรียนบ้านแม่ก๋อน ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า
สวัสดีครับ นี่ครับโรงเรียน จะมาโรงเรียนบ้านแม่ก๋อน จะเอาที่นอนมาให้เด็กๆ มาให้เด็กๆ ที่โรงเรียน แล้วก็มีมุ้ง มีผ้าเช็ดตัว มีหมูกระทะเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลงย่างครับ เบิ่งพี่น้องบ้านเฮา พี่น้องชาวเหนือ อยู่แบบสงบเรียบง่าย สบายสบาย สไตล์พี่น้องชาวแม่ก๋อน ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ฮอดแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ที่นอนเด็กๆ ครับ ที่นอนและมุ้งเด็กๆ มาถึงแล้ว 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 นะครับ นี่ครับ ถึงแล้ว เอามาถึงแล้ว เอามาถึงแล้วครับ เด็กๆ เก็บที่นอนแล้วครับ นี่ครับ นอน ภารกิจส่งมอบที่นอนให้เด็กๆ โรงเรียนแม่ก๋อนจบแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาช่วย ขอบคุณครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับ ก่อนจะกลับ มาเบิ่งปลาพี่น้อง ปลา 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 ปลาอยู่ลำธารห้วยบ้านเขาเจ้า บ้านแม่ก๋อน พามาเบิ่งปลา พามาเบิ่งปลา พุ้นนะ ปลาเพิ่นอนุรักษ์ไว้พี่น้อง เพิ่นอนุรักษ์ไว้ เพิ่นก็สิอยู่นี่แหละ บ่พากันไปไส อยู่นำจั่งซี้แหละ พุ้น หลายคักหลายแน่ พากันอนุรักษ์ไว้ ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด หมู่บ้านเพิ่น บ้านอยู่นำเขานำป่า น่าสิกินได้อยู่เด้เนาะ แต่ว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้ ที่นี่แม่สะเรียง เบ้ย หลายคักหลายแน่
ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทย เข้ามากดซับสไครบ์ ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึม ผมบ่ลืมคุณท่านที่ติดตามผลงานโลกของเผิ่งน้อพ่อน้อ